โรงเรียนเด็ก
แมวกำลังนวดแม่อยู่นะคะ โอ้โห มีความสุข แม่มีความสุข อ่ะนวดไปลูก นวดขาแม่ไป เนาะ อือหือ ลูกสาว นวดไปค่ะ แม่ให้หนูนวดไปเรื่อยๆลูก อ่า นวดไปค่ะ นวดแล้วหนูจะได้หลับสบายเนอะลูกเนาะ อืม อืม จ้ะ นอน นวดไปลูก นวดไปลูก โอ้ นวดไป อื้อหือ นวดมาสองนาทีแล้วนะคะเนี่ย อืม จะนวดไปกี่นาทีเนี่ย โห นี่นวดนาน ลูกสาวแม่นวดนานเลย นวดไปลูกป่ะ โอ้ นวดไปค่ะ <laughs> มีความสุข แมวชอบนวดขาแม่ หนูบัวชอบนวดขาแม่ลูกกตัญญูจริงๆ เมื่อยเหรอคะ เตรียมตัวจะนอนแล้วเหรอคะ อืม นอนไปลูก นอนไปค่ะ อ่า นวดเสร็จแล้วก็นอน นอนไปละเอเอลูก เอเอลูก เอเอ เอเอไปลูก นอนซะคะ ลูกสาว นอนลูก อืม หาว หนูหาว แล้วหนูก็จะนอนแล้วค่ะ ได้เวลาหนูนอนแล้วค่ะ เนี่ยก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะคะ ทุกคืนเลย ขอมานวดแม่ก่อน แล้วก็เตรียมตัวจะนอนแล้วค่ะ ตาปลือแล้วค่ะ ปลือไหมคะ ปลือไหมคะ อ่า อืม อืม จ๋า อืม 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 เดี๋ยวดูสิแมวจะหลับตอนไหน แมว แมวลูกสาวแม่ หนูบัวลูกสาวแม่ต่ายจะหลับตอนไหนคะ ฮะง่วงยังคะ หนูนวดเสร็จแล้วเนี่ย เตรียมตัวนอนนะคะ อ้าว เอาเอาอะไรอะลูกเอาฮะ วันนี้ไปละ หืม หืม เอาอะไรคะ หืมหนูจะไปไหน ตาปือแล้วค่ะเอาปือแล้วค่ะ ปือแล้วค่ะ อืม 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 ว่าไงคะ หนูจะพูดว่าอะไร อืม หนูบอกว่าหนูง่วงเหรอลูก ตาปือละ ปือละ ปือละ เอาละ เอาละ ปือแล้วลูก โอ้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 มานอนลูก นอนลูก นอน นอนไป นอนไปค่ะ นอนยังอ่ะนอนยังแล้ว จะนอนยัง ค่ะ อืมอืมอ่าหาวโอ้หาวอีกรอบ หาวอีกรอบแล้วอ้าว ง่วงให้เต็มที่เลยค่ะ แล้วนอนทีเดียวเลย อ่าอ่าไปไหนละ